จากกรณีที่มีผู้ใช้แฟนเพจ Facebook ท่านหนึ่งท่านผู้ชมเขาชื่อว่า Princess หิ่งห้อย เขาได้แคปภาพสตอรี่จากผู้ใช้ Instagram รายหนึ่งนะ เป็นภาพของทหารเกณฑ์เนี่ยนับร้อยนายเลยคุณ นั่งเรียงแถวรวมกลุ่มกัน ข้อความเขาก็เขียนในรูปภาพสตอรี่ว่า สัปดาห์ตรวจน้ำให้ช่วยตัวเอง ใครเสร็จก็ไปอาบน้ำได้ ชักพร้อมกัน 168 นายท่านผู้ชมนะฮะเขายังบอกว่าอันนี้มีจริงว่ะ ถ้าองค์กรไหนเนี่ย sexual harassment ที่สุดในไทยเนี่ยนะ ก็คงเป็นทหารนี่แหละค่ะ แต่กองพันทหารหญิงหนูยังดี พอมีเสรีภาพในการเลือกว่าจะชักหรือไม่อาบน้ำแต่นี่แค่น้ำจิ้มนะ ยังมีที่จันจุดๆๆกว่านี้อีกนะ อย่างจูงช้างน้อยเข้าห้องน้ำหรือดับเบิลชักกับเพื่อน แต่หนูเข้าเวรพอดีเลยรอด ขณะที่ชาวเน็ตเนี่ยท่านผู้ชมนะก็มาแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์นะเรื่องดังกล่าวเนี่ยนะอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลยเยอะแยะเลย เพราะเป็นเรื่องของการคุกคามทางเพศ ล่าสุดพลเอกคงชีพตันตะวานิชท่านผู้ชมนะฮะโฆษกกลาโหมเขาให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนี้นะว่าท่านผู้ชมนะฮะ ที่ทหารเนี่ยถูกสั่งให้ช่วยตัวเองนั้นเนี่ยกลาโหมเนี่ยได้ทราบข้อมูลดังกล่าวจากสื่อแล้วก็ได้สั่งการให้หน่วยเนี่ยที่ขึ้นตรงกับกระทรวงกลาโหมและเหล่าทัพตรวจสอบหน่อยเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงสุดท้ายเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นได้อย่างไรเมื่อไหร่ที่ไหนหน่วยงานใดใครเป็นคนควบคุมสั่งการหากเกิดขึ้นจริงเนี่ยให้สอบสวนเอาผิดลงโทษทางวินัยแบบเด็ดขาดกับผู้ควบคุมสั่งการไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างยืนยันว่ากระทรวงกลาโหมไม่มีนโยบายละเมิดทางเพศทหารการกระทำดังกล่าวถือว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่งพร้อมกำชับทหารทุกหน่วยนะต้องไม่มีการใช้ความรุนแรงแล้วก็มีเรื่องเสื่อมเสียในลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้นอีกหากมีถือว่าเป็นความรับผิดชอบของผบ.หน่วยนั้นท่านผู้ชมนะฮะผมก็ไม่รู้หรอกว่ามีจริงไม่มีจริงแต่ก็มันก็ไม่สมควรจะมีจริงๆนะคือภาพมันออกมาอย่างนั้นมันก็คิดว่าน่าจะมีแหละแต่อาจจะเงียบไปแล้วนะขณะนี้ต้องถามท่านผู้ชมเคยรับรู้เรื่องแบบนี้บ้างไหมถ้ามีก็คอมเมนต์มาบอก9เล่า10กันบ้างว่ามันเป็นอย่างไรจบไปครับเรื่องนี้ขอบคุณครับ